มันต้องห่อไอ้ กันกระแทกกันเนี่ย ทำไมห่อวะดูดิไม่มีการกระแทกสักอัน
ไม่มีเลย
ไอ้ห่าแล้วจอแตกปะวะนะ
ไม่รู้อะ นี่นะเฮ้ยมันมีข้างในของมันต่างหาก นี่ไง โอ้ยมันมีไอ้นี่ เอาให้ดูให้ดู นี่มันเป็นอย่างนี้นี่เขาห่อไอ้นี่มานี่โดยไอ้นี่แล้ว ตัวนี้มันรองอยู่แล้วไงเวลานั้นเขาถอดตรงนี้ใส่เลยใช่ไหม
ผมถอดให้หมดเลยให้จะเห็นกระจก
นี่นะ
อยู่ในกระจกมันแตกไหม
เอาถ่ายดู
ไม่แตก จะได้เนาะ
ได้ ไอ้นี่มันกันอยู่แล้ว แต่ว่าจริงๆมันน่าใส่กันกระแทกให้หน่อยอะ ตามหลักอะ
ไว้อยู่กับใครไม่ไหวนะ baby สรุปว่าฉันมันไม่ดีไม่เคยจะดีเลยสักทีก็เป็นแบบนี้มันน่าจะเลยไม่อยากจะทำร้ายใครจะว่าอย่างนี้ฉันก็ยอมเพราะว่า